ซุย Official รับบอลโลกนำเสนอนักเตะตัวเทพที่น่าจับตามองในบอลโลก 2022 Group C มีใครบ้างไปดูกันเลย โดย Group C ประกอบไปด้วย ทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินา ทีมจังโก้เม็กซิโก เหยี่ยวมรกตซาอุดิอาระเบีย และเจ้าอินซีโปแลนด์ อาร์เจนตินาแชมป์โคปาอเมริกา ว่าที่แชมป์กลุ่ม C นำทีมโดย The GOAT กัปตันลีโอเนล เมสซี่ กวาดมาแล้วทุกถ้วย คว้ามาแล้วทุกรางวัลทั้งในนามบุคคล ทีมชาติและระดับสโมสร รวมถึง 89 รายการ และใน 7 จาก 89 รางวัลที่เขาได้รับคือรางวัล นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกถึง 7 สมัย และปีนี้คือการทิ้งทวนครั้งสุดท้ายสำหรับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาล ลีโอเนล เมสซี่ แองเคิล เดมาเรีย ปีกพ่อมดแห่งอาร์เจนตินา นักเตะคู่บุญของเมสซี่ในทีมชาติ และเป็นนักเตะที่เมสซี่บอกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในโลก และปีนี้ก็คือบอลโลกปีสุดท้ายของดิมาเรียเช่นกัน เอมิเลโน มาร์ติเนส มือกาววัย 29 ปี ทำผลงานได้สุดยอดกับอาร์เซนอล ก่อนจะย้ายไปยึดตัวจริงกับแอสตันวิลล่า จนทำผลงานได้อย่างน่ามหัศจรรย์ พาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกา ขนาดเมสซี่ยังยอมรับว่าประตูผู้นี้ Amazing สุดๆ เลาตาโร มาร์ติเนส มาถึงกองหน้าตัวทำประตูหลักในแผนของโค้ชสกาโรนี่กองหน้าเจ้าของฉายาเอลโทโรหรือเจ้ากระทิงกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับสโมสร และครั้งนี้อ้างอิงจากคำพูดของโค้ชเขาได้รับบทบาทสำคัญนอกเหนือจากการทำประตูในระบบของอาร์เจนตินา เขาคือนักวิ่งตัวหลักในการฉีกแนวรับให้ขาดกระจุย ซาอุดิอาระเบียอาจจะดูด้อยกว่าทีมอื่นๆในกลุ่ม แต่การมาเล่นในภูมิภาคของตัวเอง ซาอุอาจจะสร้างความแตกต่างจากการเป็นหมูของบอลโลกในปีก่อนๆก็เป็นได้ ยัสเซอร์ อัลชารานี ยอดแข้งแนวรับจากทีมแชมป์ลีกซาอุดิอาระเบีย เป็นผู้เล่นถนัดขวา แต่สามารถเล่นแบ็กซ้าย แถมยังทำสถิติได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติตั้งแต่ปี 2012 ซัลมาน อัลฟาราช นักเตะกัปตันทีมทั้งในนามสโมสรและทีมชาติกลางระดับตำนานที่ยังโลดแล่น ผู้เป็นทั้งหัวใจหลักและรากฐานสำคัญของทีมชุดนี้ ด้วยเท้าซ้ายที่อันตราย การจ่ายบอลและการป้องกันก็ไม่เป็นสองรองใคร ซาเรม อัลดอซารี ปีกพรสวรรค์ตัวความหวังของคนทั้งประเทศ ที่คนซาอุพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดในวงการฟุตบอลซาอุยุคนี้ โดยในระดับสโมสร ดอซารียิงไปแล้วถึง 9 ประตู 5 แอสซิสต์จาก 21 เกม และเมื่อพูดถึงผู้เล่นประสบการณ์สูงมามากซาอุดีอาระเบียยังมีดาวรุ่งฝีมือดีอย่างฟิรัสออนบูไรกันดาวยิงอายุน้อยที่น่าจับตามองอย่างมากยิงใส่ทั้งญี่ปุ่นและจีนมีความเป็น match winner สูงมากน่าจับตามองสุดๆทีมจังโก้เม็กซิโกเจ้าของเกมรุกที่หลากหลายสร้างผลงานที่ดีกับการเล่นทัวร์นาเมนต์บอลโลกมาโดยตลอดทีมที่มีทีเด็ดแบบนี้จะพลาดไม่ได้เลยกิลเยโมโอชัวพูดถึงบอลโลกพูดถึงเม็กซิโกต้องเขาคนนี้ตำนานแห่งตำนานสุดยอดของการป้องกันประตูจอมเก่าวัย 37 ปีนักบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเม็กซิกันที่ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปี 2007 และไม่ว่าผลงานในระดับสโมสรจะเป็นอย่างไรโอชัวก็จะโชว์ฟอร์มสุดชัวร์เสมอในเกมสำคัญของทีมชาติราอูคิมิเนสเรื่องฝีมือคงไม่ต้องพูดถึงพวกเราคงเคยเห็นผลงานยอดเยี่ยมของเขาในเวทีสุดโหดอย่างพรีเมียร์ลีกแม้ฤดูกาลนี้จะได้รับบาดเจ็บจนพลาดโชว์ผลงานไปบ้างแต่ครั้งนี้ศูนย์หน้าตัวความหวังตั้งเป้าไว้สูงหวังยิงกระจุยไม่เกรงใจใครพาทีมชาติเบียดเข้ารอบให้จงได้เฮียวิ่งโลซาโนเจ้าของฉายาเดอะชักกี้ปีกตัวจี๊ดผู้เป็นความหวังสูงสุดของชาติซึ่งปีนี้สโมสรต้นสังกัดและเจ้าตัวกำลังทำผลงานได้อย่างขั้นเทพครองจ่าฝูงเกาโชเซเรียอาอยู่ในขณะนี้ผู้คนทั้งประเทศต่างคาดหวังว่าชักกี้จะนำฟอร์มอันร้อนแรงจากเมืองเนเปิลติดตัวเขามาด้วย และคนสุดท้าย เอ็ดสัน อัลวาเรสกองกลางเชิงรับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีความแข็งแกร่งในการแย่งบอลจุดเด่นกับลูกกลางอากาศเปลี่ยนรับเป็นรุกและจ่ายบอลทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจบนเวทีแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว โปแลนด์หลังจากความทรงจำอันเลวร้ายในบอลโลกที่รัสเซียการกลับมาทัวร์นาเมนต์บอลโลกอีกครั้งของเลวานดอฟสกี้จะทำลายภาพจำอันเลวร้ายนั้นได้หรือไม่ เลวานดอฟสกี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะนี่คือหนึ่งในยอดกองหน้าที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในโลกของฟุตบอลเลวีคือความ perfect เขามีทุกอย่างคุณสมบัติที่กองหน้าของเบอร์ 9 ทั่วทั้งโลกใฝ่ฝันถึงแต่เลวานดอฟสกี้ก็ยังไม่เคยทำประตูได้ในบอลโลกเลยสักลูกเดียว ปีโอเตอร์ซีเลนสกี้กองกลางจอมทัพคนสำคัญของนาโปลีผู้เป็นหัวใจในเกมรุกรองจากเลวานดอฟสกี้มีคำกล่าวจากโค้ชเปาโลซูซาวาถ้าวันไหนที่ซีเลนสกี้เล่นดีบอลจะไปถึงเท้าเลวานดอฟสกี้ในจุดที่อันตรายอย่างสม่ำเสมอและโปแลนด์จะไม่มีวันพ่ายแพ้อาคาดิอุสมิลิกกองหน้าจากยูเวนตุสที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคู่หูคนสำคัญในแดนหน้าของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มิลิกอาจจะไม่ใช่กองหน้าที่ perfect แบบเลวีแต่เขาคือกองหน้าตัวความหวัง สารพัดประโยชน์ที่ครบเครื่องและมีคุณสมบัติเพียบพร้อมถ้าเลวันดอฟสกี้คือกองหน้าเลเวล 99 มิลิกก็เปรียบเสมือนเลวานตอนเลเวล 85 เกอร์เซกอส ครีโซเวียต กองกลางตัวรับสุดดุดัน หัวใจในแนวรับของโปแลนด์ กองกลางมากประสบการณ์ ผู้มีจุดเด่นในการเล่นเป็นทีม การเติมเกม และการเข้าสนับสนุนเพื่อนในจังหวะต่างๆ ทั้งเกมรับที่ดุดัน การเติมเกมรุกที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โค้ชซูซ่าพูดถึงเขาว่า นี่คือนักเตะที่ทุกคนอยากให้มีอยู่ในทีม และนั่นก็คือนักเตะเทพที่น่าจับตามองในบอลโลก 2022 Group C หากใครเป็นนักเตะที่เพื่อนๆคิดว่าน่าจับตามองประจำทัวร์นาเมนต์นี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ซุยกับเราด้วยนะครับ สุดท้ายหากชอบใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทาง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
คอนเทนต์ซุยโมบ้าบออีกมากมายได้จากพวกเราซุย Official ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ